สวัสดีค่ะ อ้อจากร้านยาง MTC พิษณุโลกค่ะ วันนี้เราจะมาแจ้งการบริการของลูกค้านะคะ อย่างลูกค้ามาใช้การบริการของเราวันนี้ก็ มี ได้ทั้งรูดบัตรแล้วก็ผ่อนบัตรนะคะ ถ้ารูดบัตรก็ได้ทุกบัตรเลยค่ะ บริการผ่อนของเราก็จะมีของกรุงศรี First Choice บัตรโลตัสนะคะ ดอกเบี้ยก็ตามธนาคารเลยค่ะ แล้วก็จะเป็น ธนาคาร KTC ค่ะ หรือว่ากรุงไทยนะคะ สะดวกสบายค่ะ รูดบัตรของเราก็ไม่ชาร์จนะคะ คือค่าค่าบริการเท่าไหร่เราก็คิดเท่านั้นเลยค่ะ ไม่มีชาร์จเพิ่มเติม ก็สนใจบริการนะคะ แอดไลน์ at MTC Thai ค่ะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ค่ะ หรือว่าทักมาที่หน้าเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นหน้าเพจไว้ให้ ก็วันนี้ อ้อลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจบริการด้านไหนก็ติดต่อมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ